ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทิ้งเที่ยงอย่างนี้เราต้องหาเติมพลังกันสักหน่อยครับแถวนี้ไม่รู้มีอะไรอร่อยบ้างนะครับ เอ๊ะ นี่ไงครับก๊วยเตี๋ยวบ้านดอนครับผม เดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมกันดีกว่านะครับ ครับสวัสดีครับมาจากรายการ Fahhai TV นะครับ จะมาขอชิมสิ่งอันอาหารในวันนี้หน่อย
ได้เลยค่ะ
ครับผมมีอะไรบ้างครับผม
ก็ที่ร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะน้ำตกน้ำใสต้มยำนะคะของที่ร้านเราก็คือจะมีเป็นรวมรวมก็คือจะมีหมูตุ๋นหมูหมักหมูสดตับลูกชิ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบทานแบบไหนค่ะ
ครับผม
เชิญลองชิมดูได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะครับ
ตามแล้ว
อ้าวนี่พี่ฟ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คุณหน้าคุณตากันดีนะคะคนสุราษฎร์ดั้งเดิมฟ้าก็คนสุราษฎร์นี่เมืองร้อยก่อเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งสำคัญคุ้นหน้าจอด้วย
คุณหน้าจอด้วย
คุ้นหน้าจอด้วย ค่ะก็อยากจะมาอุดหนุน
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยจริงๆอย่างท่านประธานนี่2 ชามคุณฉึกนี่6 ชามนะคะอ่ะพี่บอกหน่อยว่าถ้าติดต่อได้เบอร์อะไร
อ๋อค่ะ ก็ถ้าเกิดจะติดต่อทางร้านนะคะก็
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจองโต๊ะหรืออะไรนะคะอยากได้เบอร์โทรศัพท์ก็น้องกิฟลูกขอเบอร์โทรศัพท์ของที่ร้านหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราวางไว้ให้เบอร์อะไรจ้าน้องจิ๊บอันนี้ลูกสาวใช่ไหมคะ
เบอร์ให้ลูกสาวค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ลูกสาวค่ะคุยกับลูกสาวได้เลยนะคะ
ค่ะ ติดต่อเบอร์ 0867411756 นะคะ 0890760089 ค่ะ
เปิดตั้งแต่เวลา
เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ ถึง 5 โมงเย็นค่ะ หยุดทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ค่ะ ของทุกเดือนจ้ะ
อ่างั้น
ครับนี่แหละครับก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านดอนนะครับเดี๋ยวเราจะย่องเข้าไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไรดีนะครับ
ไม่แต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะ สิ่งสำคัญนะคะพี่น้องเมื่อ เวียนมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่าลืมมาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยที่นี่นะคะอยู่ ในบ้านดอนเลยอยู่ในบ้านดอนหาง่ายอยู่ดูตรงข้ามกับอะไรนะอันนี้
ตรงข้ามสนามเทนนิสค่ะ
สนาม
สนามเทนนิสค่ะ
เทนนิสในตัวเมืองสุราษฎร์เลย ก๋วยเตี๋ยวมีอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวมีเยอะนะครับแต่ที่นี่มีสูตรอะไรดีเราไปดูกันครับ ขอเชิญแนะนำหน่อยครับผม
ค่ะที่นี่ก็จะเป็นเน้นเลยนะคะ ก็จะเป็นทุกอย่างจะเป็นของสดหมดเลยค่ะ วันต่อวันไม่มีค้างไม่มีหมักไว้เลยค่ะ ก็คือหมูนี่คือจะหมักวันต่อวันเลยนะคะ หมูจะเด้งเป็นสันนอกนะแม่เนาะเป็นสันนอกเนื้ออย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ
ตับก็สดทุกวันลูกชิ้นนี้สั่งใหม่ทุกวันค่ะ ลูกชิ้นนี้ทำเองค่ะ
แล้วเราก็จะมีหมูตุ๋น
แล้วก็จะมีหมูตุ๋นค่ะ
ค่ะ หมูตุ๋นเราตุ๋นทุกวันค่ะ
ครับผม
ค่ะหมูตุ๋นเราตุ๋นทุกวันค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
เด้งน่าทานเชียว
มันอร่อยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่คือสูตรลับเลยนะครับ
ใช่ค่ะสุดแล้วค่ะ
ก็บางอย่างก็เปิดเผยไม่ได้นะครับแต่เราให้ดูได้
ต้องลองมาชิมค่ะ
แววมาแววมาแวว มาแววมาแววทางนี้เลยครับ โอ้ยน่ากินจุงเบย
รีบซดเลยคนเดียวนะ
โอ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ โอ้ยสุดยอดเลย
อันนี้เดี๋ยวให้ ซดเข้าไป
ไม่ต้องปรุงครับบอก
ขอบอกขอขัดจังหวะหน่อยขนาดมาช้าชามเดี๋ยวนะ1
เลยว่าไม่ต้องปรุง
2 3 4 5 6 ชามชามที่6มาช้ายังโหหงุดหงิดมากเลยโอ้
ธรรมดาพี่มันอร่อยอ่ะ
เอาอร่อยรีบซดเร็วฉันจะไปต่อแล้ว
พี่รอเดี๋ยวดิ
แต่อร่อยมากจริงๆเลย
สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ
กินไปเลย
ครับถ้าเกิดมีท่านผู้ชมอยากจะมาเนี่ยครับจะมายังไงครับผม
ค่ะที่ร้านนะคะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านดอนค่ะอยู่ในตัวเมืองอำเภอเมืองบ้านดอนเลยนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอยู่เส้นถนนตลาดใหม่นะคะจุดสังเกตก็คืออยู่ตรงข้ามสนามเทนนิสของจังหวัดสุราษฎร์เลยค่ะตรงข้ามสนามเทนนิสนะคะ ตรงนี้ก่อนถึงแยกวัดโพค่ะ
สนใจเบอร์โทรศัพท์ครับผม
เบอร์โทรติดต่อนะคะ086ค่ะ7411756 089ค่ะ0760089ค่ะชื่อแม่อ้นนะคะนี่คุณแม่ค่ะ
ครับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่อ้นกับน้องกิฟต์แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านดอนมากนะครับที่ให้การอุปการะในการถ่ายทำในวันนี้ขอบคุณครับ